สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ เอ เอฟ สี่สิบ ช่างมันครับเทปสอง สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ เอ เอฟ สี่สิบแปด ดี ดับเบิลยู Channel นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วง โปรโมท Channel นะครับเทปสาม สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ เอ เอฟ สี่สิบแปด ดี ดับเบิลยู Channel นะครับ ในคลิปนี้ก็อยู่ในช่วงโปรโมท Channel ครับ Channel ที่ผมจะมาโปรโมทก็คือ เค ที GAMER เทปสี่ สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ เอ เอฟ สี่สิบแปด ดี ดับเบิลยู Channel นะครับ ในคลิปนี้ก็อยู่ในช่วงโปรโมท Channel นะครับ Channel ที่ผมจะมาโปรโมทวันนี้คือ TRF GAMER นะครับ เป็นนักแคสเกม สองพันสิบหก เหมือนกับผมเลยครับ แต่ Channel ผมเกิดตอนปีใหม่เที่ยงคืนพอดีเป๊ะ ก็อืม เขาขยันดีครับ ขยันอัพคลิป พอดีว่าไม่ได้จดสคริปต์มาเลยไม่ได้พูดอะไร ก็ถ้าใครสนใจก็เข้ามา subscribe ด้วยนะครับ นี่ติดตามที่ห้าแล้ว แล้วก็จะพูดอะไรอีกดีวะ อืม ไม่ได้สคริปต์มานี่หว่า อืม เอ่อ แล้วก็ เอ่อ พอเลย จบคลิปเลย ไม่ได้เรื่อง จบ จบเลย โอ้ยแล้วทำไมต้องฟังที่เองพูดด้วยวะไอ้